เร็วเร็ว เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว นานพี่รุ่งได้ก่อนแล้วหนูด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะพ่อหนูด้วย หนูกินด้วย หนูกินด้วย หนูกินด้วยค่ะ จับมือพ่อเลย จับมือพ่อเลย ดูดูดู ดูพ่อ พ่อเป็นตัวเล็กกับพี่จากอาบน้ำเสร็จ น้องดวง ไอ้ไอ้ไอ้ ทำอะไรคะลูก สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ดูค่ะหลังจากอาบน้ำเสร็จสองสาวของเราทำอะไรเอ่ย อุ้ย ดู พี่จะพาน้องไปไหนเนาะ น้องดวง อะไรคะลูกหืมอะไร วันนี้เป็นยังไง พี่รุ่งสำรวจใหญ่เลยพี่รุ่ง
ลุงถอย
พี่รุ่งสำรวจละ
ถอย
พี่รุ่งช่างสำรวจเนาะ
ถอย
พาน้องสำรวจแล้วค่ะแม่แม่ พาน้องเดินสำรวจแล้ว
เนี่ย ถอย ถอยมา
พี่รุ่ง
เนี่ย
อู้อู้ อู้ พอรู้อันนั้น
เนี่ย
อย่าไปเล่นตรงนู้นมาอย่าไปสำรวจตรงนู้น ไปเร็ว ไป พี่รุ่ง พ่อล้วนพ่อล้วนเร็วเร็ว
เนี่ย
พี่รุ่ง ดูน้องดวงค่ะ <laughs> เสาร์นี้แม่ฟ้าก็ถูน้องดวงก็ถู โอ้ย คันคันถูถูเอาเจอแล้ว พอล้วนนั่นนั่น
เนี่ย
มาเล่นอยู่นี่แล้วแล้วแล้ว โอ้เจอแล้ว โดนอีกแล้วน้องดวง พอห้ามรีบถอยเลย น้องดวงจะโตเท่าพี่แล้วนะเนี่ย โตเหมือนตอนพี่ลุ่งขวบกว่าเลยน้องดวง ดูดนมทิพย์ก่อน พ่อเรียกทำไมอ่ะดวงดวง พี่ดวงไปก่อนเลยโน่นไปกับพ่อขออะไรไหมโอ้ยโอ้ยอยู่กับพ่อนะไปแล้วนุ่นพ่อเรียกแล้วนุ่นพี่ดุงขอแล้ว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 พี่ดุงขอแล้วแล้วแล้ว แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว นั่นพี่ดุงได้ก่อนแล้วหนูด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะพ่อหนูด้วย หนูกินด้วย หนูกินด้วย หนูกินด้วยค่ะ อีกหน่อยก็เดินตามพ่อเลยดูดู ให้ดูด้วยเดินตามพ่อเลย จับมือพ่อเลยดูค่ะแม่จับมือพ่อเลย จับมือพ่อเลย จับมือพ่อเลย
เนี่ย
ไปนั่งปอกส้มให้อีละ ทางนี้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเนาะ
ให้พี่รุ่งด้วย พี่รุ่งบอกว่าหนูด้วยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ดูแม่แม่ ติดใจส้มเขียวหวานแล้วค่ะแม่แม่
เดี๋ยวเนาะ
ติดใจส้มเขียวหวาน
เดี๋ยว
พ่ออย่าชักช้านะเร็วๆหน่อยหนูหิวแล
เดี๋ยว้
ว ดูแม่ฟ้า แม่ฟ้าบอกว่าขอด้วยเดี๋ยวก่อนแม่ฟ้า โอ้ย ดูค่ะแม่แม่แต่ละเชือก พ่อล้วนป้อนทุกเชือกเลย ป้อนทุกเชือกเลย พ่อพูดภาษาใบ้อะไรนี่ <laughs> ชิโบชิเบ ตัวขนมรถย่ามาค่ะแม่แม่เขารู้อยู่พ่อ เร็วๆหน่อยโอ้ย
เดี๋ยว
ดูออนพ่อค่ะแม่แม่
โอ้
อ่ะพี่ลุงบ้างพี่ลุงบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากลูกสวยๆสวยๆด้วยค่ะสวยๆ
ขอก่อนขอก่อน
ดูอีกคนค่ะ ของหนูล่ะพ่อของหนูล่ะ น้องดวงของหนูล่ะ
เออ
ติดใจส้ม รถตัดรถยามาแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยรถอะไรมาแล้วรถอะไรมาแล้ว เร็วๆเนาะ อ้าว เอาเห็นมาแล้วไปต้อนรับซะเลยน้องดวง <laughs> วิ่งหามาหนงได้อะไรมาฝากหนูบ้าง น้องดวงบอกว่าได้อะไรมาฝากหนูไม่มีวิ่งกลับมาเลย พี่ลุงหงุดหงิดละ ไหน แม่ฟ้าก่อน
อย่าหนูเอ้ย
อ้าว
เอาไปตู้แล้วเนาะวิ่งปีนี้ตอนนี้
อยากขึ้นแล้วค่ะแม่ โอ้โห
อ่า อ่า ขึ้นดีๆ
กินดีๆเร็ว
ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ
เร็ว
<laughs> อ่ะขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ
เร็ว
ขึ้นมาดีๆ
ไหวไหมพ่อรวย
ขึ้นมาดีๆขึ้นมา
ไหวไหม
ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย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 มาเลย มา มา
ไม่แก้วไปคนเดียว
มา
ดูดูดู ดูพ่อ พ่อเป็นตัวเล็กกับนิดเดียวเลย หนูช่วยพ่อ
เออ
โอ้ย หนูช่วยพ่อหรือเปล่าลุง ดูค่ะแม่แม่ ดูน้องดวงของเรานะคะคุณแม่
เธอระวัง
ดูป่วนค่ะแม่แม่ เจอกาแฟแล้ว อะไรเหรอ อะไรคะ ดูค่ะพี่ลุง พี่ลุงทำไม <laughs> พี่ลุง เป็นยังไงคะพี่ลุง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้หยอกอยากหยอก อยากหยอกค่ะแม่แม่ จ๊ะเอ อยากเล่นด้วย หนูให้หนูช่วยไหมน้องดวงบอก ให้หนูช่วยไหมคะ หนูอยากช่วยค่ะ ดูดูค่ะแม่ มาลองทำอะไรนะ นั่นนั่น นั่น นั่น น้องหนูทำอะไรวะน้อง นั่น ระวังนะ ดูค่ะแม่ อยากเล่นกับเขาด้วย อยากเล่นกับมาหนุ่มด้วย หนูเล่นด้วย ดูดู